กองทัพอากาศโคลอมเบียส่งเครื่องบินทหารมารับพลเมืองของตนที่เป็นผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายและถูกทางการสหรัฐจำนวน 110 คนส่งตัวกลับในวันอังคารการส่งเครื่องบินมารับผู้อพยพกลุ่มดังกล่าวของทางการโคลอมเบียที่มีจุดพักรับผู้โดยสารที่นครซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียและที่นครฮิวสตันรัฐเท็กซัสเกิดขึ้นหลังเกิดกรณีพิพาทเมื่อวันอาทิตย์ระหว่างสองประเทศเมื่อประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตรแห่งโคลอมเบียปฏิเสธที่จะอนุญาตให้เครื่องบินกองทัพสหรัฐนำตัวกลุ่มคนเหล่านี้มาส่งที่ประเทศบ้านเกิดประธานาธิบดีเปโตรกล่าวว่าการจัดการเช่นนั้นแสดงให้เห็นถึงการขาดซึ่งความเคารพต่อผู้อพยพทั้งหลายคำปฏิเสธของผู้นำโคลอมเบียทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ขู่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าจากโคลอมเบียเพิ่มส่งผลให้เปโตรโต้กลับว่าจะทำการเช่นนั้นสำหรับสินค้าสหรัฐด้วยก่อนที่ทั้งสองประเทศจะประกาศว่าสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดนี้ได้ในการส่งเครื่องบินมารับพลเมืองของตนกลับนี้เปโตรกล่าวว่ากองทัพอากาศโคลอมเบียจะช่วยให้ผู้อพยพเหล่านี้สามารถเดินทางกลับบ้านได้โดยไม่ต้องถูกจับใส่กุญแจมือและบทบัญญัติว่าด้วยศักดิ์ศรีของผู้ถูกส่งตัวกลับประเทศคือสิ่งเราจะยึดถือทำตามต่อทุกประเทศที่ส่งตัวพลเมืองของเรากลับมาปปลทธงนอหนูสหรัฐเดินหน้าทำการส่งตัวผู้อพยพออกนอกประเทศตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วตามสัญญาที่ประกาศไว้ในการหาเสียงเลือกตั้งและกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าหากประเทศใดไม่ยอมรับผู้อพยพที่มาจากประเทศตนเองกลับโดยเร็วพวกเขาจะเผชิญต้นทุนทางเศรษฐกิจที่สูงมากๆและเราก็จะเรียกเก็บภาษีขนาดใหญ่ในทันทีแต่ในขณะที่โคลอมเบียมีท่าทีไม่เห็นด้วยกับนโยบายส่งตัวผู้อพยพกลับด้วยเครื่องบินกองทัพสหรัฐกัวเตมาลากลับยอมรับเที่ยวบินหลายเที่ยวจากกองทัพอากาศสหรัฐที่นำตัวผู้อพยพที่เป็นพลเมืองของตนกลับมามากมายในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเที่ยวบินล่าสุดที่สหรัฐนำตัวผู้อพยพชาวกัวเตมาลากลับบ้านเกิดมีขึ้นเมื่อวันจันทร์และผู้ถูกส่งตัวกลับทั้งหมด 64 คนรองประธานาธิบดีคาริน เฮเรราแห่งกัวเตมาลากล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าผู้อพยพชาวกัวเตมาลาคือประชาชนที่มีสิทธิ์และศักดิ์ศรีและเรามีความมุ่งมั่นที่จะรับประกันว่าการ ดินทางกลับมาถึงประเทศสู่ดินแดนของพวกเขาจะเกิดขึ้นในสภาพที่มีการดูแลอย่างดีที่สุดทั้งนี้การจับตัวผู้อพยพกลับประเทศของสหรัฐครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียวเพราะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลการแห่งสหรัฐไอจัดเครื่องบินส่งคนที่เข้าสหรัฐโดยผิดกฎหมายกลับประเทศบ้านเกิดอยู่แล้วปีละหลายร้อยเที่ยวบินแต่การใช้เครื่องบินของกองทัพ ในการดำเนินการดังกล่าวคือเงื่อนไขใหม่เพราะที่ผ่านมากระบวนการนี้จะใช้เที่ยวบินพาณิชย์และเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำเท่านั้น